มีคนวิ่งเข้ามาเขาเห็นเราหรือเปล่าเขาไม่เห็นเราเรามีลูกซองอยู่ข้างหน้าวิ่งไปแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง อ้าวเข้าไปแล้ว มันเข้า ขอลาดละกันเพื่อน ไม่ได้วะมันน่าจะดักวะมันน่าจะดักวะ โอ้โหแม่งทำไมผมได้ยินเสียงมันวิ่งไปไกลเลยวะสุดยอด ผมได้ยินเสียงมันวิ่งไปไกลผมก็เลยวิ่งตรงไปเมื่อกี้สวยละแล้วเราไม่มีกล่องซับ เราไม่มีกล่องซับพาย เรามีแค่ปืนพก แค่ แค่ปืนพกแค่ปืนพกก็ต้องไหวดิ แค่ปืนพกก็ต้องไหวดิแค่ปืนพกก็ต้องไหวดิโอเคมีมาไหมแก้แค้นไหม มันน่าจะมีคนรู้อ่ะ พีคใหม่นี่คือ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วไอ้นี่มันฆ่าเราไอ้เนี่ยไอ้นี่ที่มันฆ่าเราทุกคน มันจะวิ่งไปไหนวะ อย่าให้มันวิ่งมาทางนี้จังวะ
แป๊บแป๊บก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อล่าสุดตอนนี้ผมก็ได้เข้ารอบสามสิบคนสุดท้ายของ Free Fire Idol แล้วยังไงก็ฝากทุกคนโหวตเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและพิเศษไปกว่านั้นการโหวตครั้งนี้ห้าคนแรกที่โหวตเยอะที่สุดเราจะมีแจกเสื้อซีแคทคนละหนึ่งตัวรับไปเลยซึ่งรอบนี้ก็เปิดโหวตแล้วสามารถเข้าไปโหวตกันได้ในกิจกรรม Free Fire Idol เลยนะครับเลขสองสองห้าเก้าเก้าตอนนี้อยู่อันดับสิบสามแล้วโดยกิจกรรมเข้าง่ายๆเพียงแค่อยู่หน้าล็อบบี้แล้วเข้าตรงนี้เลยกิจกรรมจะเจอตรงนี้เลยแล้วก็กดเข้าไปนะฮะแล้วก็สามารถเก็บโทเค็นในกิจกรรมแล้วก็เอาโทเค็นไปโหวตได้เลยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะและดังนั้นไม่รอช้าไปรับชมคลิปกันต่อเลย
มาหน่อยกูให้แบบขอจ้าเอมเนี่ย ลูกสองลูกสองลูกสอง ลูกสองจำผมได้ไหมพี่เมื่อกี้มึงจ้าเอ๋ผมผมขอจ้าเอ๋คืนได้ไหมจำได้ไหมเพื่อนจำได้แหละป่ะจำได้แหละชุดนี้น่าจะไม่ลืมเมื่อกี้มันจ้าเอ๋เราทุกคน เราถึงตายแล้วต้องเกิดใหม่ไปอยู่บนหลังคาไม่ใช่แต่ตอนนี้เราก็จ้าเอ๋มันคืนเหมือนกันเป๊ะกรรมตามสนองไปดิ โอเคการตายสภาพเดียวกันเป๊ะๆจ้าเอ๋มาจ้าเอ๋กลับไม่โกง แม่งหลอนจัดเลยพีคแม่งหลอนตลอดเวลาเลยแล้วมุมทุกมุมคือ นั่นไง อุ้ย อุ้ยอะไรวะอะไรของซีแคทอะ อะไรอะไม่เข้าใจเลย อะไรของผมเนี่ยกูลนไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอเคพี่พี่พี่โอเคไม่ต้องลุกพี่พี่ไม่ต้องลุกพี่ไม่ต้องลุกพี่ไม่ต้องลุกพี่โอเคถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้กลัวไอ้นี่หรอกกลัวคนมาหลอยหลอยไว้เยอะเกินกรรมตามสนองอีกโอเคเมื่อกี้มีคนเดี๋ยวนะ มีคนชาร์จกันตรงนู้นรอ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 จ้าเอ๋ได้ไหมวะไอ้วอลไม่มีวะ โอเคเมื่อกี้มีคนผมคิดว่ามันต้องวิ่งมารอจ้าเอ๋มันสักตัวอีกสักตัวหนึ่งนั่นไงนั่นไงมาละมาละคนมาอยู่กันสองคน สะกิด มาสะกิดไม่ทัน โอ้โหไม่ทันจบละว่าจะรอหลอยซะหน่อยพอละไม่อยู่แล้ววะไปก็ไปเอาแม่งไม่รอละ ไปลุย เรื่องกดไลค์ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะเป็นแฟนตัวยงได้นะ ตอนนี้ แชร์ซ้ำวงไปแล้ววะ เฮ้ยมีคนอยู่นอกวง เสร็จเราดิเสร็จเราดิมันคงไม่คิดหรอกว่าวงขนาดนี้แล้วมีคนอยู่นอกวงอีกอ่ะอ้าวอ้าวตายไอ้นี่ตาย จบจบชีวิตชีวิตแย่มากตอนนี้แย่มากชีวิต โอเคเฮ้ยวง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 ใจเย็นใจเย็น ดีดไปแบบไม่ต้องสนใจว่าคนอยู่ไหนเดี๋ยวโดนเล็งคาเครื่องดีด ข้างบนข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบโดนข้างบนลอยแล้วบนป้อมมีเปล่าวะ บนป้อมไม่มี เอ้าทอมสันแม่ง อ๋อโอเค อุ้ยไอ้วอลไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยใครยิงเอาเรียบร้อยไอ้นี่ตาย อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเอาเอาไอ้มันเป็นอะไรวะเนี่ยเมาส์เนี่ยแป๊บนะไอ้นั่นตายละแป๊บแป๊บแป๊บเออมากเลยตอนเนี้ย หรือว่าเมาส์แบตจะหมดวะ โอ้ลืมกูกำลัง <laughs> สภาพ แม่งเลย เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวชาร์จแบตเมาส์ ข้างหลังมีปะหกคนข้างหลังไม่มีนะไม่มีใครมาดักเด็กเด้อข้างหลังนะอย่าพึ่งนะ อือหือ อือหือ เอา เอาทำไมไอ้วอลไม่แตกอ่ะ ทำไมไอ้วอลไม่แตกอ่ะ คือเราได้วงแต่ข้างหลังมันไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย อันนี้เล่นปืนอะไรวะ อ๋ออุ้ยคอซ่าเอ็กเอาดิเอาดิรออะไรอ่ะ เออเมาส์ เอา อันนี้ก็ก็ไม่ตายสิน้อยเนี่ย โอ้โหมึงก็มึงไม่ตายให้กู <laughs> ไอ้นั่น ไอ้นั่นฆ่าไปต่อหน้าต่อตา เรายิงตั้งนาน เอาเหลือสองคนแล้วเหรอ รู้ละผมว่าเออ โอ้ย แปลกๆวะเนี่ยตะโขบแปลกๆอุ้ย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  เอาไงกับมันดีวะตอนเนี้ยเหลือตัวเดียวเนี่ย พี่ขอชนะได้ไหมพี่ พี่ชายพี่ชายขาผัวพี่ อ้าวไม่เอามันมัน เอาว่ะ โอเคพี่ผมบอกว่าผมขอชนะครับพี่ไม่ต้องลุกครับพี่ เฮ้ย แตกไปโนหนึ่งเกมนี้สวยงามที่หนึ่งได้ไงวะ ไปจบไปอย่างสวยแบบรันทดแล้วก็สวยบวกสามสิบสามแต้มเท่าไหร่หกคิว สามพันสอง damage เราโดนลาดไปมันเราโดนลาดไปกี่ศพวะสวยงามนะคะทุกคน